ไม่ได้ก็คุณก็ไม่ทำอะไรให้กระจ่าง การสอบสวนคดีอาญาเนี่ยถ้าทำตรงไปตรงมานะในทุกคดีมันไม่ยากเลย มันง่ายเราก็รู้เราทำข่าวทำอะไรนะนะถ้าตรงไปตรงมามันก็ง่ายแต่ที่มันยากเพราะว่า พยายามจะอะไรหรือเปล่าหนักเป็นเบาทุเลาเป็นหาย ผมว่ามันเป็นธรรมดาของระบบสอบสวน ตำรวจไทยนะ ไม่ได้ทำอะไรให้มันละเอียดรอบคอบหรอกแต่ว่าเวลาพูดกับโม้กันไป นะฮะแล้วก็พอผู้ใหญ่มากันนี้มากันแล้วแห่แห่แห่เรียกแห่มาตอนนี้ก็ตอนนี้เห็นไหมฮะโอ้โหลงลุมกันผิดปกติอีก ผมอยากให้มันทำอะไรเป็นปกติให้หน่วยงานท้องที่เนี่ยเขาดูแลรับผิดชอบไป นะฮะระดับตรไม่ว่าจะเป็นผู้ผบรผบผู้ช่วยไม่ควรจะไปยุ่ง ให้เขาทำเว้นแต่เขาร้องขอการสนับสนุนอะไรนะฮะตำรวจภาคยังไม่ควรไปยุ่งเลย นะฮะควรจะเป็นหน้าที่ของสถานีตำรวจ ก็เหมือนคนตกน้ำตายคนหนึ่งนะฮะแล้วไม่มีเงื่อนงำอะไรสถานีก็ควรจะชี้แจงแถลง แล้วก็สถานีก็ทำแล้วมีปัญหาอะไรก็ขึ้นมากองบังคับการก็ว่ากันแต่มันควรจะจบแล้ว กองบังคับการก็ระดับจังหวัด นะฮะแล้วจริงๆคดีต่างๆความผิดอาญาต่างๆเนี่ยผู้ว่าการจังหวัดก็ควรจะมีบทบาท จะได้เป็นที่เชื่อถือของประชาชน ไม่ได้อยู่ในมือตำรวจฝ่ายเดียวทุกวันนี้การสอบสวนนะอย่างเงี้ย ก็ประชาชนก็ไม่เชื่อถือ นะฮะจะไปโทษประชาชนก็ไม่ได้มันก็มีเงื่อนงำแปลกๆอย่างเช่น การเอาศพไปตรวจพิสูจน์นะฮะก็เขาบอกว่าเป็นพื้นที่ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์จะต้องรับผิดชอบ คือศูนย์นิติเวชนะฮะก็มีการสั่งให้เอาศพไปที่ อ่าที่ที่โรงพยาบาลตำรวจนิติเวชตำรวจแทน ก็ผมก็ดูคลิป หมอหรือใครของโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ก็ออกมาโวยว่าก็รอศพนี้อยู่ แต่ไม่มาไปทางนี้ มันก็ผิดปกตินะก็ต้องชี้แจงกันว่าใครสั่งแล้วไปเปลี่ยนไปแบบนี้เพราะอะไร และความจริงโรงพยาบาลธรรมศาสตร์น่าเชื่อถือกว่าตำรวจนะ กลับมาเป็นตำรวจก็กลับสร้างปัญหา ความไม่น่าเชื่อถือเนี่ยผมดูว่าใครสั่ง มันต้องไปตามรูทงานปกติ นะฮะอย่างนี้เป็นต้นก็โทษประชาชนก็ไม่ได้ก็คุณก็ไม่ทำอะไรให้กระจ่าง การสอบสวนคดีอาญาเนี่ยถ้าทำตรงไปตรงมานะในทุกคดีมันไม่ยากเลย มันง่ายเราก็รู้เราทำข่าวทำอะไรนะถ้าตรงไปตรงมามันก็ง่ายแต่ที่มันยากเพราะว่า พยายามจะอะไรหรือเปล่าหนักเป็นเบาทุเลาเป็นหาย อะไรอย่างนี้ไหมมันก็เลยยากนะหรือว่าไม่พูดดูดูเทิงท่าทีดู <laughs> อะไรต่าง ใช่ไหมฮะก็อดคิดไม่ได้ ประชาชนก็มีสิทธิ์คิดเพราะว่าประสบการณ์ของประชาชนก็สาหัสมากมาย คล้ายเลยคล้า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 ย คล้ายก็เพราะว่าไปตั้งธงไว้ก่อน นะฮะไปตั้งธงตอนนี้ก็ จริงๆเนี่ยนะฮะ เอ่อ น้องชมพู่นี่ก็ความจริงต้องเอาจากสำนวนชันสูตรพลิกศพก่อน เริ่มจากสำนวนชันสูตรพลิกศพนะฮะรายงานศพนี่มีการไปพูดนะฮะอย่างแต่ไม่ตั้งข้อหาแต่มีการไปตั้งธงว่า พอเห็นน้องชมพู่เนี่ยเออไปนอนตายอยู่บนภูเขาแล้วถอดเสื้อผ้าเป็นผู้หญิงด้วย ก็คิดเลยมโนเลยว่าเนี่ยต้องถูกข่มขืนถูกล่วงละเมิดทางเพศ ก็เลยบอกจะต้องจับผู้ร้ายลงให้ได้แล้วก็แล้วแต่ก็นำไปสู่การกล่าวหาดำเนินคดี ทั้งทั้งที่ยังไม่ได้ผลการชันสูตรศพยังไม่ออกเลยพอผลชันสูตรออกว่าไม่ได้ถูกละเมิดมันก็เลยงงไง ก็ต้องหาว่าใครเป็นผู้กระทำ ก็ทำนองเดียวกัน นะฮะมันก็เลยทำให้คดีง่ายๆก็เลยไปกลายเป็นเรื่องยาก นะฮะ หลักพื้นฐานเลยความตรงไปตรงมาเนี่ยนะฮะมันก็ทำให้ง่ายที่สุด นะแต่ที่มันยากเพราะมัน จะทำให้มันเป็นอย่างอื่นแล้วก็พยานหลักฐานมันก็เลยมีปัญหา ไอ้คนที่แย่ก็คือพนักงานสอบสวนจริงๆ ก็นั่งตามติดๆสอบสวนตามสั่ง นะฮะมันก็เลยเกิดความเพี้ยนเพราะฉะนั้นจะไปโทษประชาชนว่าไม่เชื่อถือหรือไม่มโนมโนไปเองก็คุณไม่ให้ข้อมูลอะไรเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งนะฮะคือเอ่อการให้ข่าวนะฮะการชี้แจง คนที่ทำงานเนี่ยควรจะมีหน้าที่ในการชี้แจง ความเคลื่อนไหวไม่ใช่ว่าเอาความลับในในในเกี่ยวกับคำพยานอะไรต่างมาพูดนะ ความเคลื่อนไหวในการดำเนินการเนี่ยนะฮะผู้รับผิดชอบเนี่ยกำกับต้องชี้แจงได้ นะฮะแต่ทุกวันนี้เราเห็นไหมผู้กำกับใบ้ไปเลย คดีต่างๆเนี่ยผู้กำกับจะใบ้เออะไรผู้การบ้างผู้บัญชาการบ้างนะฮะผู้การมันไม่ถูก และคนผู้นี้ก็ไม่ได้เป็นผู้รับผิดชอบนะ สิ่งที่ผมเป็นห่วงขนาดนี้คือมันมีพนักงานสอบสวนผู้ไม่รับผิดชอบเข้าไปเกี่ยวข้องหลายคน พนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบเนี่ยก็ไม่น่ากลัว